จุฬาฯ มุกเฟล็กซี่คือหลักสูตรคอร์สเรียนออนไลน์นะคะภายใต้โครงการ Solution การเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาคนด้านดิจิทัลนะคะหรือว่า Digital Literacy ตอนนี้เนี่ยโครงการนี้เนี่ยอยู่ภายใต้โครงการที่เราได้รับทุนสนับสนุนนะคะจากสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะซึ่งโดยการกำกับนะคะของศูนย์การศึกษาทั่วไปจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในอนาคตเนี่ยตัวจุฬามุกเฟล็กซี่เนี่ยก็จะเป็นช่องทางของการพัฒนานะคะกำลังคนนะคะหรือว่าคนไทย ในด้านต่างๆนะคะที่เป็นความจำเป็นของประเทศ ก็จะเป็นช่องทางที่ทางมหาวิทยาลัยจะเปิดไว้นะคะเพื่อที่จะให้มีหลักสูตรคอร์สเรียนออนไลน์ที่หลากหลายนะคะ ที่จะตอบสนองความต้องการของการพัฒนาคนและก็สังคมในอนาคตค่ะ จุฬาฯ มุกเฟล็กซี่ดีหลายอย่างเลยค่ะ เนื่องจากว่าเป็นหลักสูตรคอร์สเรียนออนไลน์ที่มุ่งพัฒนาทางด้านทักษะดิจิตอลหรือว่า digital literacy ที่เราได้กูรูหรือว่าอาจารย์ที่เป็นวิทยากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะ เป็นเสาหลักนะคะของทางด้านนี้เลยนะคะเข้ามาเป็นวิทยากรให้ความรู้นะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยเป็นหลักสูตรที่ฟรีนะคะผู้เรียนเนี่ยเข้ามาเรียนได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะตัวระบบของการเรียนเนี่ยก็ถูกวางไว้นะคะให้ตอบสนองความต้องการในการเรียนของแต่ละบุคคลนะคะมีความยืดหยุ่นคล่องตัว ใช้งานง่ายนะคะมีการวางเส้นทางการเรียนรู้ที่ผู้เรียนจะสามารถเลือกเรียนนะคะได้เมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้นะคะตามความเหมาะสมตามความพร้อมแล้วก็ตามความสนใจของตัวเองเลยแล้วก็ที่สำคัญนะคะเมื่อเรียนสำเร็จนะคะก็จะได้รับใบรับรองนะคะเป็นเกียรติบัตรรับรองการสำเร็จในลักษณะของ e-certificate นะคะแล้วก็ถ้าเก็บครบโมดูลนะคะสำหรับผู้เรียนที่เป็นนักเรียนนะคะหรือว่าเยาวชนนิสิตนักศึกษานะคะก็จะสามารถเก็บสะสมเครดิตนะคะแล้วก็มาขอเทียบโอนความรู้แล้วก็เครดิตได้ในอนาคตด้วยค่ะ เรียนจุฬาฯ มุกเฟล็กซี่ไม่ยากเลยค่ะ เนื่องจากว่าตัวระบบเนี่ยถูกออกแบบนะคะวางแผนให้ ผู้เรียนเนี่ยนะคะใช้งานได้ง่ายนะคะแล้วก็ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนนะคะแล้วก็การเรียนเนี่ยก็จะสามารถเก็บนะคะเลือกเรียนนะคะได้ตามเพจที่ตัวเองต้องการนะคะอาจจะเข้ามาเรียนก่อนนะคะแล้วก็ลองทำแบบทดสอบลองเรียนนะคะแล้วก็ค่อยทำแบบทดสอบเพื่อผ่านการประเมินแล้วก็ที่สำคัญนะคะสามารถทำแบบทดสอบนะคะได้หลายครั้งนะคะจนกระทั่งผ่านเกณฑ์นะคะและเมื่อเก็บครบนะคะ ทุกโมดูลหรือว่าทุกคอร์สการเรียนเนี่ยก็จะได้ certificate หรือเกียรติบัตรรับรองความสำเร็จไปค่ะ โอ้เรียนจุฬามุกเฟล็กซี่เนี่ยได้แน่ๆเลยก็คือเรื่องของความรู้นะคะทักษะแล้วก็ทัศนคติหรือว่าเจตคติที่ถูกต้องนะคะเกี่ยวข้องกับ digital literacy นะคะตั้งแต่มิติของพื้นฐานนะคะความรู้ความเข้าใจพื้นฐานไปจนถึงเรื่องของการนำไปใช้ในการทำงานนะคะตัวความรู้ตัวนี้เนี่ยผู้เรียนทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปนะคะหรือว่านิสิตนักศึกษาเนี่ยก็จะสามารถทำความเข้าใจได้ง่ายนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็สามารถที่จะเก็บนะคะสะสมความรู้นะคะแล้วก็นำมาเทียบโอนได้ในอนาคตค่ะ ตอนนี้นะคะการเข้ามาเรียนหลักสูตรคอร์สเรียนออนไลน์ตัวนี้นะคะขอให้ท่านนะคะเข้ามาทางเว็บไซต์นะคะ cuneuron.chula.ac.th นะคะแล้วก็เข้าไปเลือกเมนูที่เรียกว่า Chula Mooc Flexi นะคะกดเพื่อลงทะเบียนเรียนได้เลยค่ะหรือนะคะถ้าท่านสนใจเข้ามา พบปะพูดคุยหรือว่าปรึกษานะคะก็สามารถเข้ามาเจอพวกเรานะคะทีมงานเจ้าหน้าที่นะคะในงานอวแฟร์นะคะในระหว่างวันที่ 22 ถึง 28 กรกฎาคมนี้นะคะในช่วงเวลาตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนไปถึง 2 ทุ่มนะคะจะมีทีมเจ้าหน้าที่ที่คอยแนะนำนะคะเรื่องของการลงทะเบียนเรียนแล้วก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ คอร์สเรียนออนไลน์จุฬามุกเฟล็กซี่ค่ะ ศูนย์การศึกษาทั่วไปจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตั้งใจมากเลยนะคะที่จะผลิตตัวหลักสูตรคอร์สเรียนออนไลน์ตัวนี้นะคะก็ขอเชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะของผู้เรียนแล้วก็ถือว่าเป็น พยานสักขีพยานคนสำคัญนะคะเพราะว่าคอร์สเรียนตัวนี้เนี่ยจะเป็นครั้งแรกนะคะของประเทศไทยที่มุ่งพัฒนาคนไทยนะคะในทุกมิติที่เกี่ยวข้องกับ digital literacy หรือว่าทักษะการเรียนรู้ด้านดิจิทัลค่ะมาลงทะเบียนเรียนกันเยอะๆนะคะ